ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน คืนนี้เราจะได้ทำงานคนเดียวครั้งแรกแล้ว แค่ดูแลร้านนิดหน่อย พอถึงตอนเช้าก็กลับบ้าน แต่ทำไมไฟในร้านมันติดติดดับดับๆแบบนี้ล่ะ แถมยังมีเสียงดังแปลกๆ จากข้างหลังร้านอีกด้วย ทุกอย่างราบรื่นดี จนคุณต้องมาเปิดประตูห้องน้ำแล้วเจอกับ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Midnight Cashier นั่นเองค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะเราจะต้องมาทำงานในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมินนี่เห็นได้ว่าประตูตรงนี้นะคะ ถูกปิดตายไว้ ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ โอ้ my god ร้านก็ขนมเยอะนะเนี่ย เกิดเรื่องอะไรกันเนี่ย โอเค ถ้าใครอยากรู้ว่าเกิดเรื่องราวอะไรเราไปรับชมรับฟังกันเลย เฮ้ย ตรงนี้มีเต็นท์ด้วยนะ นั่งได้ไหม นั่งไม่ได้นะคะ เราไปเลยไปเซิร์ฟไหนดี เซิร์ฟนี้ละกันนะคะ มา ถ้าใครอยากรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรในร้านสะดวกซื้อแล้ว เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ มินนี่แบบปวดหัวนิดนึงนะคะ ก็เลยพากย์แบบเออเสียงก็คือใกล้หมดแรงแล้วนะคะ ตอนนี้มา teleport นะคะ teleporting มาโอ้มีให้เลือกเพศด้วยนะคะ ว่าเราจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชาย เออเป็นอะไรดีทุกคน เอาผู้หญิงละกันมินนี่เป็นผู้หญิงไงมินนี่ก็เลยอยากเลือกผู้หญิงไง เออเข้าใจไหม ก็คือแบบมันจะได้เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยแบบ feel แบบผู้หญิงทำงานคนเดียวแล้วมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ย ก็มันไม่น่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอกมั้งทุกคนมันก็น่าจะดูปลอดภัยอยู่อะมีกล้องวงจรปิดไหมอะขอดูนี้ โอ้โห ไม่มีสักตัวเลยกล้องวงจรปิด โอ้โห ไม่ติดตั้งเลยเหรอคะพี่ ร้านอย่างดีไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะ ร้านเราชื่อร้านอะไรครับ อะไรเนี่ย เออช่างมันเถอะ เห็นแต่ว่าเป็นหมายเลข6แค่นั้นก็พอแล้ว โอเคมาเฮ้ย เดี๋ยวนะ7-Eleven แต่ว่าอันนี้อะไรรู้ไหมซิกนะคะ ร้านซิก โอเค ช่างมันเถอะ อุ้ย ประตู เรามาปิดประตูกันนะเอ้ย มีคนยืนอยู่ในร้านด้วยทุกคน อันนี้ เอ้ย เดี๋ยว คุณพี่ อย่าเพิ่งล้ม อย่าเพิ่งล้มใจเย็นๆ หนูรู้ค่ะว่ายืนนานมันเมื่อยไม่มีเก้าอี้ด้วย พี่ยืนได้ไงอะฮัลโหลค่ะ มันถึงเวลาของเธอแล้วนะที่จะไปอ่ะอ๋อในที่สุด อ๋อ ก็คือเรามายืนแทนคนนี้นี่เอง เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ ฉันน่ะ พอกับลูกค้าพวกนี้สักทีอ่ะเดี๋ยวคุณพี่ใจเย็น หนูรู้ค่ะว่าลูกค้าไม่ได้ดีทุกคนแต่ว่าโอเค เข้าใจค่ะ และนี่มันก็ตกมาเป็นหน้าที่ของเรานะคะ ที่จะต้องมายืนแทนเขานะ โอเค เฮ้ยแต่เขาไม่ปิดประตูเลยอะคุณพี่ โอ้นิสัยไม่ดีเลยไม่ปิดประตูเลยเนี่ย โอเค เรามาปิดประตูให้เขานะคะ มา clock in นะคะ clock in คือการเข้าทำงาน กดตรงนี้ใช่ไหมโอเค เรียบร้อยแล้ว มินนี่ก็ไม่รู้ระบบการทำงานของต่างประเทศเหมือนกันนะคะ ว่าแบบ clock in ก็คือไง ก็คือไปเอาสินค้าในกล่องนะคะ ไปที่ห้องเก็บของตรงนี้ไหมนี่ไง เจอแล้วเราไปเอาสินค้ามาสต็อกของนะคะ มาสต็อกของกันใช่ไหม อันนี้คืออะไรเอ่ย เราต้องทำอะไรก่อน เดี๋ยวนะ เฮ้ย เปิดเพลงอะไรเนี่ย ปิดน่ากลัว เฮ้ย บ้าจริง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เสียงอะไรอ่ะ อันนี้คือเมื่อกี้เราเอาของมาวางไว้ตรงนี้ถูกไหม แล้วมันมีปุ่มอะไรให้กด เออช่างมันเถอะทุกคน เราไม่น่าจะต้องสต็อกของอะไรแล้วมั้ง ของเต็มหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม ใช่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีจุดจุดจุดเดี๋ยว เฮ้ย ตกใจ อ๋อ ขอโทษ ทุกคนไม่ขอโทษ คือขวัญอ่อน คือเปิดประตูไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลยอยู่ดีๆก็มาโผล่ คุณพี่ สวัสดีค่ะ เออสวัสดียินดีต้อนรับสู่ อ๋อ อันนี้ชื่อร้าน612นะคะ หนูช่วยอะไรได้บ้างคะ ผู้หญิงที่ทำตัวแปลกๆ เธอมีของพิเศษหรือเปล่า ฮะ คืออะไรอ่ะ หนูไม่แน่ใจเลยค่ะว่าคุณพี่หมายถึงอะไรของพิเศษนั่นน่ะ คือหนูมีของที่อยู่บนเชลฟ์แค่นั้นนะคะ มีแค่นี้เลย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันหาเองก็ได้ อะโห ผู้หญิงคนนี้ทำตัวแปลกๆแล้วนะคะ โอ้โห ไม่ตลกแล้ว คุณพี่หาอะไรของพิเศษเหรอ โอ้โห ไม่ใช่โดราเอมอนนะคะ จะหาให้ได้เนี่ยฮะ โอ้โห นี่ก็ดึกแล้วนะทุกคน ไม่มีใครปิดประตูให้เลย เป็นลูกค้าที่แปลกจริงๆเลยเนี่ย แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าไอ้ของวิเศษที่เขาหมายถึงนี่มันหมายถึงอะไร ของพิเศษแบบไหนอะพิเศษหรือวิเศษมันก็ไม่มีทั้งนั้นแหละลูกคุณป้า โอ้โห สภาพ มาหาของวิเศษ ทุกคนก็มีนี่ก็มีอยู่แค่นี้แล้วมันไม่วิเศษตรงไหนเนี่ยของตั้งเยอะ น่าจะมีบ้างแหละเนาะของวิเศษ เอ้ยมีคนมามีคนมาเราเปิดประตูต้อนรับให้เขาเลยไหมเราเป็นพนักงานที่ดีนะคะ ไปเอาแพ็กเกจอ๋อไม่ใช่ อันนี้คือคนส่งของทุกคน ไปเอาของจากคนส่งโอ้โห กล่องอย่างใหญ่ คุณพี่มีอะไรอยู่ด้านในคะ สวัสดีค่ะ นี่คือแพ็กเกจของคุณนะครับ ร้าน612ขอบคุณค่ะพี่ นี่ค่ะ เอาเงินไป แล้วก็มันใหญ่มากเลยนะคะ กล่องนี้มันคืออะไรหรอ ใช่ไหมมินนี่ยังสงสัยเลยทำไมกล่องมันใหญ่จัง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ผมแค่ทำหน้าที่ส่งของแค่นั้นอ่ะอ๋อก็จริงนั่นแหละเขาจะไปรู้ได้ไง เอาละค่ะ แต่ว่า มันมีอะไรที่จะให้หนูทำก่อนที่จะเปิดกล่องนี้ไหมคะ อ๋อ ช่วยเซ็นให้หน่อยครับ โอเคค่ะ มาเราเซ็นรับของเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เอากล่องนี้เข้าไปในห้องเก็บของได้เลยอ่ะขอให้มีวันที่ดีนะครับ คุณพี่อย่าเพิ่งไป โอ้โห ไปเร็วเหลือเกิน บอกลาแล้วก็ไปเลย ไม่อยู่กับหนูสักหน่อยเหรอคะ หนูเป็นผู้หญิงที่ไม่อยู่คนเดียวในนี้นะคะ ไม่คิดว่าหนูจะกลัวบ้างเหรอ โอเค โอ้โห กล่องอย่างใหญ่อะทุกคน เฮ้ยแต่ว่ามันแปลกนะที่เราแบบเราเองยังไม่รู้เลยว่าในนี้คืออะไร ถ้าเกิดมันเป็นของแปลกๆจะเป็นยังไงล่ะ เออ ก็อันตรายถูกไหม อันเมื่อกี้ใช่เสียงประตูเราไหมอ๋อ เสียงประตูเรานะคะ ไม่นี่นึกว่าเสียงใครเปิดประตูโหหลอนไปเองละ โอเค อย่าหลอนทุกคนอย่าหลอน เดี๋ยวใครเปิดประตู อันเนี้ยเริ่มหลอนละ อ๋อ นี่มีคนมาใช่ไหมรถสีแดง โอเค มีคนมานะคะ แล้วเขาก็ไม่ปิดประตูเหมือนเดิมนะคะ สุดยอด เยี่ยมครับ เอ้ย เขาไม่ได้มาเลือกของเหรอ หรือว่า อ๋อ เขาเลือกของอยู่ โอเค เป็นพนักงานที่ดีอย่าทำตัวเลิ่กลั่กนะคะ มาแล้วใช่ไหม คุณผู้ชายเสื้อน้ำเงิน สวัสดีค่ะคุณพี่ สวัสดีครับ ผมเอาแค่แอปเปิลลูกนี้อะครับ อ๋อโอเคค่ะ เป็น 2.50 ดอลลาร์ค่ะพี่ โอ้โห เอาแอปเปิลลูกหนึ่งเลย เอาไปกินสินะ เอาล่ะครับ คุณรู้ไหมว่ามันมีบางอย่างนะ มันมีบางอย่างแปลกๆที่สถานที่นี้ในตอนกลางคืนนะครับ อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ มันก็แปลกตั้งแต่ลูกค้าผู้หญิงคนนั้นแหละ แปลกยังไงอะ มันก็แค่บรรยากาศแปลกๆนะครับ เอาเป็นว่าระวังตัวด้วยแล้วกันนะครับ อ๋อขอบคุณค่ะ แล้วหนูจะเอาเก็บเงินยังไง เดี๋ยวทุกคน มินี่เก็บเงินไม่ได้ กดตรงไหนก่อน คุณพี่คะ <laughs> มินี่เก็บเงินไม่ได้อะเดี๋ยว เอานี่ไงได้ละ คือมันแปลกจริงๆนั่นแหละมิรู้สึกว่าไอ้ มันก็น่าจะเป็นของที่เราจะต้องสต็อกแหละ เออเนาะผู้ติดอ่างหมดแล้วทุกคน แต่ว่าข้างนอกนี่มันตำรวจเหรอ เฮ้ยตำรวจ เฮ้ยตำรวจมาทำไม เฮ้ยเดี๋ยว อย่ามาจับหนูนะคะพี่ ตำรวจมาทำไม อย่าบอกนะว่า ทุกคนคิดเหมือนมินนี่ไหม โอ้โห หน้าตำรวจ ตำรวจเหรอ ตำรวจมาทำอะไรในร้านสะดวกซื้ออะ สวัสดี สวัสดีตอนเย็นครับ คุณทำงานที่นี่งั้นเหรอ ใช่ค่ะ หนูทำงานที่นี่ค่ะ มันเป็นงานของหนูเอง ซึ่งหนูจะต้องมาทำทุกวัน คือผมได้รับแจ้งมาว่ามันมีพฤติกรรมแปลกๆในบริเวณนี้นะครับ งั้นก็ช่วยระวังตัวด้วยนะ ฮะ คุณยังไม่รู้สินะว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่นะใช่ไหม ใช่ค่ะหนูไม่รู้อะไรเลยหนูมาทำงานอย่างเดียว ไม่ค่ะ แต่ว่าหนูก็ไม่ได้เจออะไรแปลกๆที่นี่เลยนะคะใช่เหรอ ผู้หญิงคนนั้นไม่แปลกเลยเหรอถ้างั้นก็ระวังตัวด้วยนะครับ คุณจะให้หนูระวังอะไรตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยอะโอเคค่ะคุณพี่ขอบคุณนะคะ โอ้โหแต่ว่าหนูต้องมาทำงานไงหนูจะออกไปตอนนี้ก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวโดนหักเงินเดือนนะคะ อยู่ดีๆแต่ว่าตำรวจแปลกนะที่เขาไม่แจ้งสถานการณ์อะไรเลยอะ เออใช่ไหมตำรวจนี่แหละแปลกทุกคน อะ ฮะไฟ เฮ้ย โอ้โห ไฟกระพริบนะคะทุกคนไฟมันพังโหต้องเข้าไปในห้องนี้ด้วยเหรอมีห้องให้เข้าไปด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้เข้าไปทางไหนอะทางนู้นใช่ไหม โอ้โหต้องไปเข้าไปในห้องเก็บของนะคะแล้วก็ เอาไฟใหม่มาเปลี่ยน มินนี่ไม่ค่อยอยากเข้ามาที่นี่สักเท่าไหร่เลยรู้สึกแบบ ถ้าเกิดมันมีใครแอบอยู่ในนี้อะเป็นไปได้ปะ เดี๋ยวนะนี่ไงโหแล้วไฟก็วางไว้อยู่บนโต๊ะเลยทุกคน เหมาะเจาะมาก โอเค เราทำหน้าที่เป็นช่างนะคะเป็นพนักงานไม่พอต้องมาซ่อมไฟให้เขาอีกนะคะโอ้โหสุดยอดไปเลย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วโคตรเก่าอะ ในที่สุด ทุกอย่างก็กลับมาใช้งานได้สักที หวังว่าอย่างนั้นนะเฮ้ยเดี๋ยวมันยังไม่มาเลยอ่ะ งั้นแสดงว่าตอนนี้ฉันก็พักผ่อนได้ในระหว่างที่รอลูกค้าแล้วนะ พักผ่อนเฮ้ยเสียงอะไร โอ้มินนี่กลัวมากเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะมินนี่เหมือนเห็นอะไรสักอย่างอะ สำรวจเสียงนั้นโอ้ต้องเข้าไปในห้องนั้นอีกแล้วเหรอไม่ตลกทุกคน สำรวจเสียงแล้วมันมีคนอยู่ในนี้แน่เลยอะ เฮ้ยฝั่งนี้เหรอ มินนี่ว่าแล้ว ฮึบ โหบ้าแล้วใครมัน จะให้ลงมาด้านหลังที่มืดๆแบบนี้คนเดียวอะ เฮ้ย หนูเหรอ เดี๋ยวนะ what นี่มันหนูนี่ โอ้ต้องฆ่าหนู โอเค <laughs> ก็คือเสียงหนูนะคะต้องฆ่าน้องใช่ไหมโอเค มา ฮึบ ลาก่อนเจ้าหนูฉันไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยแล้วทุบทิ้ง <laughs> ทุบหนูตายแล้วโอเค ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ฉันหวังว่าจะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะโอ้โหจะไม่เกิดได้ไงล่ะ คิดมันต้องเป็นแบบอะไรบางอย่างแน่ๆขนาดตำรวจยังมาที่นี่เลยมินนี่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมาทำงานแบบสงบสุขไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ยเสียงรถหรือเปล่า เสียงรถมินนี่ได้ยินเสียงรถ มีคนมาหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่ไงรถสีเขียว สวัสดีค่ะ หนูไม่ไหวแล้วคุณพี่ ใครก็ได้มาทำงานแทนหนูที มีแต่เรื่องอะไร อ๋อไม่ปิดประตูอีกต่างหาก เอาเถอะ ผมเหนื่อยแล้วครับ สวัสดีค่ะ คุณไม่เอาอะไรเลยเหรอคนนี้ มินนี่ไม่เห็นเขาหยิบอะไรเลยนะ อ๋อนี่ไง <laughs> โอเค ผมเอาขนมห่อนี้ครับ โอเคค่ะ $5ค่ะพี่ สแกนหรือเงินสดคะ นี่ประโยคคุ้นชินเลย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้มาใช้บริการใหม่ค่ะ แล้วมินนี่ก็หยิบเงินไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ หยิบไง คุณพี่จะไม่ให้หนูหยิบเงินแบบนี้เลย โอ๊ย กดผิด คือ โอเคได้แล้ว <laughs> มินนี่ว่ามันมีอะไรแปลกๆจริงๆนั่นแหละก็คือแบบ <laughs> ผู้หญิงคนเดียว แล้วอยู่ในที่นี่ โอ๊ย ช่างมันเถอะทุกคนมินนี่เบลอหมดแล้วเนี่ย ช่อง freeze ต้องการ restock ของนะคะ ก็คือ โอเค restock ของจากห้องเก็บของ โอเค ตู้แช่ใช่ไหมตรงนี้ restock ตู้แช่ ไอติม อยากกินไอติมจังเลยอ้ายน่ากินมาก คือหิวแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย คนเล่นหิวแล้วเนี่ย เกมทำให้หิวเลย เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหวังว่าหนูจะไม่ต้องเข้าไปในห้องนั้นอีกแล้วไม่อยากเข้าไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคนเห็น คนนี้ไม่มีรถมา เขาเดินเท้าเปล่านี่ เฮ้ย ผู้จัดการ คนนี้เป็นผู้จัดการเราทุกคน โอ้โห ใส่สูทมาซะเนียบเลย สวัสดีค่ะ ผู้จัดการคะ สวัสดีครับ ผมได้รับ complain มาจาก ลูกค้านะคะว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่ฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ นี่เธอเจอเรื่องอะไรแปลกๆ อยู่แถวนี้หรือเปล่านะกลางคืนเนี้ยนะ คือหนูจะบอกตรงๆเลยนะคะ ว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันแปลกบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ เข้าใจไหมแบบถึงจะมีอะไรเล็กน้อยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นนะเข้าใจไหม งั้นเหรอครับ นี่มันเป็นไปได้ยากนะ แต่ว่าผมก็อยากให้ที่นี่อ่ะทำงานได้ด้วยดีนะครับ ไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรแปลกๆขึ้นนะก็จะให้ทำไงล่ะคะ ไฟมันเสีย โอ้โห พี่ แล้ว complain เกี่ยวกับอะไรครับ เช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วยนะ เข้าใจแล้วค่ะ คุณพี่ อย่าบ่นนักได้ไหมหนูแค่มาทำงานแล้วหนูยังไม่ได้ทำอะไรแปลกๆเลย โอ้โห แล้วมันใช่ความผิดหนูซะที่ไหน โอ้โห มาด่าเราแบบนี้ ไม่ไหวไม่ไหว คุณพี่ก็จัดการเองสิคะเรื่องไฟอะไรเนี่ยฮะ หนูก็อุตส่าห์ซ่อมให้คุณพี่แล้ว ไม่ปิดประตูอีกต่างหากบอส โอ้ยตายแล้วทำไมเขาต้องโกรธตลอดเวลาแบบนี้ด้วยเนี่ยไม่เข้าใจเลยจริงๆ รู้ไหมว่าการทำงานแบบนี้นี่มันไม่ได้ง่ายเลยนะ ก็จริงนะทุกคน โอ้ อะไรเนี่ย โอเคนะคะ ก็คือการ เช็คเวลาใช่ไหม ไม่มีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับนาฬิกานี้เลย ก็คือเรามาเช็คอันนี้หรอ เช็คเวลาอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะคะ เหมือนจะต้องเช็คทุกอย่างก่อนที่จะต้องดำเนินการนะคะ เหมือนบอสบอกนะคะ ก็คือเขาไล่ให้เรามาเช็คเนาะ โอ้โห มาเช็คทุกอย่างเลย ฉันก็เหนื่อยเป็นนะคะ ทุกคน อ้าว ต้องกลับไปฝั่งนั้นอีก บอสนี่ชอบทำให้เราเหนื่อยตลอดเลยอะไรของเขาเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมแบบทั้งเราต้องมาทำงานเหนื่อยๆทั้งเราจะต้องแบบเหมือนเรามาจัดการที่นี่เองคนเดียว ซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของเราเลยนะคะ เฮ้ย เฮ้ยนี่ห้องน้ำเหรอ เฮ้ย ผู้ชายแปลกๆ เดี๋ยวเขาเข้ามาตอนไหนมินี่ไม่เห็นใครเปิดประตูมาเลยนะ คุณครับ คือห้องน้ำห้องนี้น่ะส้วมมันตัน คุณช่วยซ่อมมันหน่อยได้ไหม ฮะ What ฮะ คือโอ้โห ต้องเอา ที่ดูดส้วม ก็คือส้วมตันเหรอคะพี่ พี่ขี้ไม่ได้ใช่ไหมส้วมมันตัน โอเค เดี๋ยวหนูช่วย โอเคมา เดี๋ยวหนูจะช่วยคุณพี่เองนะคะ โอ้ทำไมตัวเล็กจัง มา อึ๊บอึ๊บเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณพี่ ขี้ได้เลยค่ะ คุณพี่ไปอุจจาระได้เลย โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณช่วยชีวิตผมจริงๆ แต่คุณพี่เดินเข้าร้านมาก็ช่วยแบบทำเสียงประตูให้เปิดหน่อยนะคะ หนูตกใจหมดเลย ใช่ไหมแล้วคุณพี่นี่เข้ามาที่นี่ได้ยังไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไร เอาแล้วคุณพี่ไม่อุจจาระแล้วเหรอคุณพี่ เดี๋ยวนะ หนูกำลังคุยกับคุณพี่อยู่นะคะ คุณพี่เพิ่ง ไม่เป็นไรหรอก เขาอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ทุกคนหายตัวไปแบบนั้นอะนะ เข้าใจไหม ปิดประตูกลับไปได้ไหมไม่ได้ด้วย โอ้ต้องไปซ่อม เครื่องทำกาแฟอีก มันเกิดอะไรขึ้นพังหรอหรือไง ฮะไอ้บ้านนั่นทำพังหรือไง ทุกคน มินนี่ไม่เห็นไอ้ผู้ชายเสื้อแดงหรือว่ามันแอบเข้ามาตอนที่เราไปดูความเรียบร้อยหรือเปล่า ใช่ไหมมินนี่ว่าใช่มันแอบเข้ามาตอนนั้นแน่เลยอะ อะไรของเขาเนี่ย มีคนมาอีกแล้วนะคะ โอเคมาเรามาประจำการนะคะ พร้อมทำงานนะคะ เป็นพนักงานที่ดี คุณพี่อันนี้ใคร อันนี้เป็นผู้หญิงนะ ใช่ผู้หญิงคนที่เราเจอคนแรกไหม ไม่ใช่ใช่ไหม มินนี่น่าจะตาฝาดแหละ โอเค อ่าฮะ ตาฝาดแหละ คิดไปเองแหละ เจอแต่ผู้ชายแปลกๆ เจอแต่ผู้หญิงแปลกๆ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอกินน้ำก่อน คือพูดจนเสียงแหบหมดแล้ว สวัสดีค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกนะคะ คือที่นี่มันร้อนมากเลยนะ ฉันก็เลยอยากจะซื้อนมสักกล่องหนึ่งอะจะเป็น 3.75 ดอลลาร์ค่ะคุณมี่ สแกนหรือเงินสดค่ะ สแกนค่ะ อ๋อไม่ใช่เงินสด โอเค นี่ค่ะ 3.5 เอ้ย 3.75 ดอลลาร์ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้มาใช้บริการใหม่อีกนะคะ อุ๊ย อุ๊ย คุณพี่ ทำไมเขายืนอยู่อย่างนั้นอะ งั้นฉันจะกินมันตอนนี้แหละ อะไรของเขาอะ เฮ้ย เสียงดังมาก โอ้โห คุณพี่กินเบาๆหน่อย คุณพี่ผู้หญิงนะคะ เอ้ย ฉันรู้สึกไม่ดีเลย มินนี่ว่าคนนี้แปลกๆละ ไม่ตลกแล้วทุกคน ว่า เฮ้ย ฮะ โห เมาแน่เลยดูจากทรงเนี่ย โห ว่าแล้ว เอ้ย ฉันรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆนะ แล้วก็ราคาที่เธอขายเนี่ยมันแพงเกินไปแล้วนะสำหรับนมนี่อ่ะ ฮะ ฉันจะไม่มาที่นี่อีกแล้วนะ ฝากไว้ก่อนเลยที่นี่มันแย่มากเลยล่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห มาซื้อนมแล้วมากินแล้วมาอ้วกในนี้ โห มาโทษผมเฉย โอ้โห สภาพ โอ้ ถ่ายรูปไปเลยประจานเนี่ยนะคะ กินนมแล้วอ้วกใส่ร้านนะคะ แล้วก็มา complain ดิฉัน จำไว้เลยนะ ว่าแกอย่ามาเจอหน้ากันอีก โอ้โห มีไม้ถูพื้นไหมเนี่ย ลูกค้ามาอ้วกใส่ในร้านเนี่ย ทำตัวแย่ชะมัดเลย ทุกคนไม่ได้เจอแต่เรื่องอะไร นั่นไง เราต้องไปเอาไม้ถูพื้นถูกไหม แล้วมันจะอยู่ไหน ทุกคนไม้ถูพื้น ทุกคนว่ามันอยู่ไหน ตรงนี้ไหม ใช่ไหม ในนี้ใช่ไหม หรือว่าตรงนี้ใช่ไหม นี่ไง ตรงนี้ไม้ถูพื้น เราหยิบไม่ได้หรอ หรือว่ายังไง เดี๋ยวนะ ทุกคนไม้ถูพื้นอยู่ไหน Where is more นี่ไง โอเค เจอแล้ว โอเค แสดงว่านั้นไม่ใช่ โอ้โห ลูกค้าอี รังเกียจอ่ะแอะ ทำไมเจอแต่คนแปลกๆอ่ะ คือแบบ เอ้ย แต่ว่านาฬิกานี้ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่กว่าตัวเราอีกมั้ง ลูกค้าบางคนนี่โง่จริงๆเลย จากพนักงาน <laughs> เฮ้ย มีคนมาเหรอ มานี่ก็คือแบบมินนี่คือเหม่อหมดแล้ว สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ย เจอแต่อะไร โอเคนะคะ หวังว่าจะถึงเวลาเลิกงานนะคะ หวังว่าจะใกล้เลิกงานแล้วนะ คือไม่ไหวแล้วตอนนี้ ขอให้อย่ามีอะไรแปลกๆ มากกว่านี้เกิดขึ้นก็พอ ขอให้เจอลูกค้าดีๆ สวัสดีค่ะ อุ้ย คนนี้เป็นคนที่ส่งของเราหรือเปล่า คนนี้พนักงานส่งของ สวัสดีครับ ผมมา ตีกับพัสดุนะครับ ฮะ มารับของเหรอ คือมันมีผู้ชาย ที่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ข้างนอกนะครับ แล้วก็ทำตัวแปลกๆมากเลย ผมรู้สึกว่าคุณน่าจะรู้นะ เอาล่ะ ขอบคุณนะคะที่มาแจ้งให้ทราบ <coughs> เสียงแหบ ไอ้นั่นหรือเปล่า ไอ้เสื้อแดงอะไอ้ที่มันมาเดินป้วนเปี้ยนอะใช่ไหม คืออะไร คือเขามาตีกับพัสดุเหรอ คือมาเอาให้เราแล้วก็มาตีกลับนี่คืออะไรอะ ไม่เข้าใจ คุณพี่ อันเนี้ยก็ทำตัวแปลกๆเหมือนกันละ มินนี่เชื่อใครได้บ้าง โลกใบนี้ ขอบคุณครับ ขอให้มีคืนที่ดีนะครับ แล้วก็ ช่วยระวังตัวด้วยนะครับ คุณพี่ โอ้โห เจอแต่คนเตือนให้ระวังตัว หนูระวังจะตายอยู่แล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ซึ่งมันน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละ แต่ขอให้ดิฉันได้กลับบ้านก่อนนะคะ นะคะ นะคะ ไม่ไหวแล้ว นะ ทำไมนาฬิกายังอยู่กับที่หรือว่ามินนี่เบลอจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อ๋อ คือกระจกที่อยู่ตรงนี้มันเปื้อนฝุ่นนะคะ ก็คือเราต้องทำความสะอาดกระจกนะ ไหนที่ทำความสะอาดอยู่ไหนนะ ข้างหลังเหรอ ไม่เอาไม่ออกไปได้ไหม มีที่ทำความสะอาดที่ดีกว่านี้หรือเปล่า ตรงที่เช็ดกระจกอยู่ตรงไหนนะ ทำความสะอาดใช่ไหม เดี๋ยวทุกคน แป๊บนึงนะ กำลังหาหรือว่าจะ อ้าวเราไม่ต้องหยิบหรอ เราทำความสะอาดได้เลย โอเค สุดยอด โอเค ไม่ต้องหยิบอะไรนะคะ คือใช้มือเช็ดได้เลยนะคะ มือสะอาดแน่นอน เดี๋ยวนะ ไอ้บ้านี่ปิดประตู เฮ้ย มันเข้ามาทำไม เฮ้ย หนี หนีดิ เฮ้ย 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 ไอ้นี่มันไม่ปกติอะ มินนี่ว่าตั้งแต่ในห้องน้ำแล้ว โทรแจ้งตำรวจได้ปะอันนี้โทรศัพท์ไหมหรือว่าไม่ใช่ หรือว่าเครื่องเลข เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ไหวแล้วเนี่ย มีที่ไหนโทรได้บ้าง โอ้ ไอ้บ้านี่ ออกไปจากร้านฉันเลย มีอะไร มันมีใครบางคนอยู่ข้างนอกนะครับ ผู้ชายที่ทำตัวน่ากลัวแล้วก็ทำตัวแปลกๆอ่ะ นั่นไม่ใช่คุณเหรอคะพี่ มันไม่ปลอดภัยนะ รีบหนีไปซะ หมายถึงอะไร คือหนูต้องหนีใครคะ หนูต้องหนีคุณพี่หรือเปล่า หนูต่างหากต้องหนีพี่อ่ะ พี่ทำตัวแปลกๆคนเดียวเลย ฮะ ตรวจสอบสิ่งผิดปกติข้างนอก ดิฉันก็ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ แน่ใจเหรอนะว่าคุณพี่เห็นใครนะ เดี๋ยวบอกนะว่าคุณพี่ ใช่ผมเห็นจริงๆเลยนะว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ใคร เดี๋ยว ใคร เฮ้ย เสียงรถเหรอ เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจช่วยหนูด้วย โอ้โห ไอ้บ้านี่มันทำตัวแปลก แล้วหนูไม่เห็นใครเลยอะสวัสดีครับ ผมได้รับข้อมูลมาว่า ผมเจอพฤติกรรมที่น่าสงสัยอยู่แถวๆนี้นะครับ ไอ้นี่แหละค่ะ ไอ้นี่แหละ ตำรวจช่วยยิงมันที จับมันก็ได้ คือทุกอย่างปลอดภัยไหม มันไม่ปลอดภัยเลยค่ะคุณพี่ ไอ้นี่นะมันเข้าห้องส้วมหนูแล้วมันก็ไม่อุจจาระสักทีแล้วมันก็ทำตัวแปลกๆ ใช่ครับ พอดีผมเห็นใครบางคนที่ทำตัวน่ากลัวอยู่แถวๆนี้นะครับ ช่วยพวกเราด้วยนะครับ ไม่ค่ะ ไอ้นี่แหละมันจะฆ่าหนูคุณพี่ มันไม่ใช่แล้ว มันเข้ามาในร้านหนูสองรอบแล้ว คือสถานการณ์มันเป็นยังไงอะครับ มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะคุณพี่ แล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงอะฮะ ผมอะเป็นคนบอกว่าผมเห็นใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างนอกนี้เท่านั้นเองน่ะ คือไอ้นี่แหละค่ะ มันไม่รู้รายละเอียด เพราะว่ามันน่ะจะเป็นคนฆ่าหนูแล้วค่ะ มันก็เลยแต่งเรื่องขึ้นมาเองไง อ๋อผมเข้าใจแล้วล่ะ คุณตำรวจอย่าไปเชื่อมันสิ เป็นถึงตำรวจเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะมินนี่ได้ยินเสียงไฟตกหรือว่าคิดเอง อะไรเนี่ย ไฟตก โอ้โห อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ ใจเย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเช็คกล้องวงจรปิดให้ จากสถานีนะ อย่าเพิ่งไป อย่าบอกนะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนคุณหนีเราแบบนี้เป็นตำรวจที่เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไปสำรวจว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ รถตำรวจมัน เข้าไปชนกับอะไรอะ คือชนกับอากาศเหรอ เดี๋ยวนะตำรวจ โอ้โหอย่าเพิ่งตุย เข้าไปข้างในก่อนที่ เดี๋ยวนะ เข้าไปข้างในร้านก่อนที่จะเกิดเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น เดี๋ยวตำรวจคือเขาตุยแล้วเหรอ เฮ้ยแล้วมันมีไอ้เสื้อแดงฉันจะให้เข้าไปได้ไง คุณคะ คุณโอเคไหม อันนี้คือเราถามตำรวจถูกไหม โหมันถือมีดชัดๆเลย มันจะฆ่าเรานะ ไม่นะ ฉันแย่แล้ว ฉันต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด โอ้โห ต้องเอาชีวิตรอดไป 40 วินะคะ แล้วฉันจะไปรอดได้ยังไง ช่วยด้วย โอ้โห หนีไม่ได้ด้วย ทุกคน ทุกคน ทุกคนมันตามมา โอ้โห ทำไงดี ทำไงดี จุก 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 โอ้โห จุก จุกไปนะคะ จุก จุกเลย19 18 17 16 15เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันตามติดมินนี่เลย โอ้โห โอ้โหช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่อยากซื้ออะไรทั้งนั้นตอนนี้อย่ามาเด้งให้ฉันซื้อ ไม่เอาฉันจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห สภาพ รอดไหม รอดไหม รอดสิ โอ้โห รอดนะคะทุกคน โอเคนะคะ ก็คือคุณได้รับการช่วยเหลือแล้ว แต่ว่าฆาตกรก็ยังถูกจับไม่ได้นะคะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันเนี่ยทุกคน แย่มากเลยนะคะ แต่ว่าไอ้ฆาตกรมันก็วิ่งช้าเหมือนกันนะ <laughs> ใช่ไหมเห็นด้วยไหมคือไม่มีปุ่มให้มินี่วิ่ง แล้วก็ฆาตกรก็วิ่งช้าด้วยนะ เอ้ย อันนี้เรามาโผล่ที่ map อื่นเหรอทุกคน เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบการวิ่งหนีฆาตกรสุดอะไรดี สุดช้า เออเอาใช้คำนี้แล้วกันสุดช้า <laughs> ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินนี่ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ถ้าใครมีเกมแนะนำหรือว่า map ใน Roblox แนะนำก็สามารถบอกมินนี่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ ขอให้enjoy กับคลิปนี้ด้วยนะ เอาสนุกนะคะขำๆมันปั่นๆอะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้มินนี่ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายบุยบุยจุ๊บจุ๊บทุกคน see you again ค่ะ